เห็นว่ามีหลายขนาด
มีสามขนาดเลยครับ
เดี๋ยวผมเสกบ้างดีกว่า
โอ
ตอ้นแรกนึกว่าจะหนักนะฮะตกใจเตรียมรับแทบไม่ทันนะฮะนี่ครับแต่กำลังซูมนะฮะนี่ฮะ
อ่า นะฮะ
ไม่ครับ
ซูมฮะ
ไม่ครับ
ไกลอีกนะฮะ
เอาอีกครับ
สวัสดีครับผมนรินทร์ Arch.D ครับวันนี้รายการ D.Tell นะครับจะพามาดูเรื่องของงานตกแต่งครับพี่นัน
ครับผม
ผมได้สี่ตัวอักษรนะครับก็คือตัว D C O R ครับ
Decor น่ะเหรอ
อ่ามันอาจจะแปลว่าการตกแต่งใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นสำหรับงานออกแบบครับพี่นันครับ
ครับผม
ผมเนี่ยติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราเข้าไปดูกันนะฮะ พี่พี่ครับ ถ่ายงานอยู่ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้ผมพามาพบกับผู้เชี่ยวชาญจาก SCG D'COR ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊มกิติคุณตันติวงศ์ผมจะพาไปดูสามที่ด้วยกัน
โอ้โห
มีทั้งงานบ้าน งานหมู่บ้าน และงานร้านอาหารครับ
เรียกว่านี้เราเดินทางเราวาร์ปกันเหนื่อยแน่นอนนะฮะพี่นันแล้วทั้งสามที่นี้นะครับก็มีการใช้งานที่ต่างกันหมดเลยนะฮะ
สำหรับวัสดุตกแต่งที่ผมจะพาไปดูในวันนี้นะครับ
อืม
มีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน แล้วก็อยากให้ทายกันนะครับว่า D C O R เนี่ยหมายความว่ายังไง
ก็คือผมจะถอดความหมายจากเจ้าวัสดุทั้งสามตัวนี้แหละเป็นสี่ตัวอักษรนะฮะว่ามันจะมีความหมายอะไรบ้างแล้วจุดแรกเนี่ยนะฮะคุณจ้ำพาเรามาอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดที่ร้าน
ใช่แล้วครับ
Y Connection นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยไหมฮะตัวแรก
อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเสกให้ดูก่อน
อืม โอ้โหเอาอีกแล้ว
นี่ครับ
โอ้ย
อ๋อ
ผมช่วยถือฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้เสกมาทีละสองแผ่นได้เลยนะพี่นันตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุตกแต่งอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของจริงกันข้างในเลยฮะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ
เอ๊คุณจำ ผมลองเอามาเทียบแล้วนะพี่นันมันมันลายมันไม่ตรงกันเนี่ยฮะเออตัวนี้มันคือเรียกว่าวัสดุอะไรครับเนี่ย
ก็สำหรับวัสดุครับเรียกว่า
ครับ
SCG D'COR Modeena ครับ
อ่าตัวนี้คือตัวแรกนะที่เราจะมาดูกัน
ใช่แล้ววันนี้ตัวแรกตัวนี้ครับ
อ่า
ก็สำหรับวัสดุตัวนี้นะครับ ผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์มีคุณสมบัติก็คือทนแดด ทนฝน ปลวกไม่กินครับ
โอ้โหแสดงว่านอกจากตกแต่งเป็นผนังภายในเนี่ยตะกี้ผมเห็นในร้าน Y Connection
ครับผม
มีใช้เป็นแบบตกแต่งพื้นที่ภายนอกด้วย
นอกจากนี้นะครับวัสดุตัวนี้ยังผลิตด้วยเทคโนโลยี
ครับ
extrusion
อือ
ทำให้สามารถขึ้นรูปได้อย่างหลากหลายครับ ตามต้องการเลยที่สำคัญนะครับมีความตื้นลึกแล้วก็มีโปรไฟล์ได้ให้เลือกถึงห้าแบบ
ที่ ครับ อ่าคำว่าโปรไฟล์ที่แตกต่างกันก็คือ pattern ของมันที่เราจะเห็นตรงนี้ว่ามันจะตื้นลึกหรือว่าจะเป็นช่องหนาบางไม่เท่ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
นอกจากนี้นะครับ ผู้ออกแบบแต่ละคนเนี่ยก็เอาห้าโปรไฟล์เนี้ยสามารถเอามา
ครับ
mix and match ให้เกิด
อ่า
pattern ต่างๆ ที่ตามต้องการได้เลย
ผสมผสานแล้วแต่เอกลักษณ์ของแต่ละคน่
ใช
แล้วนี่ผมเห็นรุ่นนี้นี่มันก็ไม่เหมือนกับที่ผมถือมาอีกนะฮะเนี่ย
ใช่ครับ งานที่ต้องการวัสดุที่บางเป็นพิเศษนะครับผมก็แนะนำตัวนี้เลย
ครับ มันมีรุ่นใหม่อีกแล้วฮะ
เป็น Modeena รุ่น light ครับก็เหมาะสำหรับงานฝ้าอย่างเงี้ยครับที่ต้องการน้ำหนักเบาครับผม
โอ้โห ครับ อ๋อคือรุ่นนี้จะมันจะบางกว่ารุ่นปกติที่ผมถืออยู่
บางกว่าปกติใช่แล้ว
พี่นันฮะคำเฉลยของตัวแรกของเราเนี่ยผมมั่นใจมากเลยฮะ
อะไรอีกอะ
ตัว D ไงตัว D เป็นอักษรตัวแรกใช่ไหมฮะคุณจำต้องมาจากคำว่า
ใช่ครับ
decorative แน่นอนฮะเพราะว่าเจ้าตัวผนังตัวนี้ผมเห็นละ pattern ของมันเนี่ยหลากหลายมากๆเราสามารถทำมาเป็นผนังตกแต่งนะครับทั้งภายนอกภายในแล้วก็เล่นลวดลายกับมันได้นะครับความตื้นลึกของลวดลายของมันเนี่ยฮะทำให้มุมมองของแสงที่มากระทบตรงนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ถูกต้องเลยครับ
มันเกิดความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาเหมือนกับร้าน Y Connection หลังนี้นะฮะ
ก็ถ้ามาร้าน Y Connection ครับ ผนังด้านนี้ก็จะเป็นจุดดึงดูดสายตาของทุกคนแน่นอน
อย่าลืมมาถ่าย รูปแล้วทุกโต๊ะก็จะมาออกันอยู่ตรงนี้นะพี่นัน
วันนี้ครับก็ไม่ได้มีแค่นี้ครับ
อ้าวแน่นอนนะฮะ
ก็ยังมีวัสดุตกแต่งอื่นๆโดยเฉพาะภายนอกเดี๋ยวผมจะพาไปดู
เอาเดี๋ยวจะพาไปดูเอาครับเยี่ยมเลยงั้นเดี๋ยวผมพาไปเองนะครับผม
ไปครับ อ่ะอ๋อไม่ไม่เดี๋ยวผมขอพาไปบ้างครับ
เฮ้ย เฮ้ยพี่นันนี่เราไม่ต้องเออผมไม่ต้องมาเปลี่ยนชงเปลี่ยนฉากอะไรแล้วดิ
ไม่เดี๋ยวนี้แขกรับเชิญทำให้หมดแล้ว
เฮ้ย
แม่ก็วันหลังเรียกได้นะครับ
ตอนนี้คุณจ้ำพาผมมาที่หมู่บ้านเนอร์วาน่าดีฟายวันนี้เราจะมาดูวัสดุอะไรครับตรงนี้ครับ
ใช่ เรามาดูวัสดุตกแต่ง SCG D'COR C Channel ครับ
ฮะแต่ผมไม่เห็นว่ามีวัสดุตกแต่งอะไรตรงนี้เลย
ก็ที่ได้เห็นไปนั่นแหละครับก็คือเป็น
อ๋อตรง ตรงส่วนที่เป็นกรอบอาคารข้างนอก
ใช่ เป็นสีดำๆเป็นกรอบคล้ายๆเหล็กบีมนะครับ
อ๋อ
ซึ่งวัสดุตัวนี้ SCG D'COR C Channel เนี่ยครับเป็นวัสดุที่ทำจากไฟเบอร์ซีเมนต์ครับ
อ๋อไม่ใช่เหล็ก
ไม่ใช่เหล็กครับ
อ่าแต่มันเหมือนเหล็กมากๆเลยนะฮะ
เหมือนเหล็กมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราอยู่กลางสายฝนอย่างเงี้ยครับตัว
อ่า
SCG D'COR C Channel ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ
อืม อ๋อแปลว่าเราใช้งานได้ง่ายไม่ต้องมาทากันสนิมอะไรให้มันยุ่งยากเลย
ไม่ต้องเลยครับแต่มันอยู่ไกลมากเลยนะครับ
นั่นสิฮะแล้วเราจะไปดูยังไงกันฮะ
ก็เดี๋ยวผมเสกขึ้นมาให้ดูก่อนเลยครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนี่แขกรับเชิญ
นี่ไงครับ
เฮ้ย
อ่าเป็นไงล่ะครับ
แผ่นจริงๆมาเลย
ตัวจริงเสียงจริงเลย
เออเห็นว่ามีหลายขนาด
มีสามขนาดเลยครับ
เดี๋ยวผมเสกบ้างดีกว่า
โอ
ตอ้นแรกนึกว่าจะหนักนะฮะตกใจเตรียมรับแทบไม่ทันนะฮะนี่พี่นันนี่เรามาทดสอบกันตอนฝนตกจริงๆเลย
อ่า นะฮะ ตกแรงมากครับ
นะครับนี่ครับเรากำลังซูมนะฮะนี่ฮะ
มาอีกครับ
ซูมฮะ
มาอีกครับ
ไกลอีกนะฮะ
เอาอีกครับ
ตอนนี้นี่เราอยู่กันที่ชั้นสี่
ชั้นสี่ครับ
เพื่อที่จะได้มาดูตัววัสดุ C Channel นี่ใกล้ๆกันเลยตอนนี้นี่พี่นันเรานี่ยิ่งปะทะฝนหนักกว่าเดิมจากข้างล่างอีกนะฮะจะได้รู้ไงว่ามันสามารถใช้งานได้จริงๆแต่ว่าคุณจ้ำเนี่ยหลอกผมอีกแล้วนะพี่นันเพราะว่าเจ้าตัวนี้ทำไมมันสั้นอย่างนี้ฮะ
ทนทานมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของตัวอย่างไหมล่ะ
เอาละมันมันสั้นอย่างนี้
ของจริงเนี่ยมันจะยาวสามเมตรนะครับ
อ๋อมันยาวสามเมตรแล้วมันเป็นด้านนี้
ใช่ เป็นด้านนี้เวลาใช้งาน
อ่ามันยาวสามเมตรก็คือเป็นตัว C แบบนี้
เป็นตัว C เวลาใช้ก็จะเห็นเป็น C Channel อย่างนี้ครับ
อ่าแล้วมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับคุณจ้ำ
สำหรับสินค้า SCG D'COR C Channel ตัวนี้นะครับก็มีคุณสมบัติที่สำคัญเลยก็คือน้ำหนักเบาครับ
อืม
เวลาเอาไปติดตั้งเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างอย่างแน่นอน
อ่าครับ
ที่สำคัญนะครับก็ประหยัดกว่าเหล็ก ห้าถึงหก เท่าเลยประหยัดมากๆครับ
อือฮึ แปลว่าต่อไปถ้าผมจะใช้เป็นงานตกแต่งทั้งภายนอกภายในเนี่ยแล้วมีลุคแบบเท่ๆคมๆแบบเหล็กเนี้ยฮะก็ใช้เจ้าตัวนี้ได้เลย
แนะนำ แนะนำเลยครับตัวนี้
อ่า
สินค้าตัวนี้นะครับผลิตด้วยเทคโนโลยี extrusion
อืม
ทำให้วัสดุเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันมีความหนาแน่นสูงที่สำคัญยังแข็งแรงมากๆเลยครับ
ครับ เออมีคำใหม่มาอีกแล้วฮะพี่นันเจ้าคำว่า extrusion นี่มันแปลว่าอะไรฮะ
นั่นนะเด้
อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยผลิตขึ้นมาจากสามวัสดุหลักนั่นก็คือผงซีเมนต์เส้นใยเซลลูโลสแล้วก็ซิลิก้าแต่การผลิตแบบพิเศษที่เรียกว่าเทคโนโลยี
Extrusion.
จะทำให้การขึ้นรูปไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยทำได้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นครับและทำให้วัสดุเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันมีความแข็งแรงทนแดดทนฝนและมีความหนาแน่นกว่าการผลิตไฟเบอร์ซีเมนต์ทั่วๆไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พี่นันฮะผมได้ความหมายของตัวที่สองแล้วฮะก็คือตัว C
C Channel เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ที่มันคือคำว่า creativity ครับพี่นัน
อ๋อ
อ่ามันคือความหลากหลายในงานออกแบบนะฮะซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้เจ้าตัววัสดุ C Channel ตัวนี้ฮะไปออกแบบงานได้หลากหลายมากๆ สร้างสรรค์มากๆเลย เป็นงานเชิงชายนะครับเป็นขอบอาคาร เป็นกรอบอาคารนะครับหรือว่าเป็นขอบคานภายใน หรือแม้กระทั่งการตกแต่งเสา หรือว่าผนังภายในเนี่ยนะก็มีคนเอาไปทำมาแล้วเยอะแยะเลยพี่นันสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลยฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะพี่นันฮะ
อ๋อ ครับผม
ผมได้คำเฉลยตัว O มาอีกตัวแล้วฮะ มันคือคำว่า outstanding ซึ่งมาจากความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัววัสดุ สาม ชิ้นที่เรามาดูกันวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น C Channel Modeena ที่ไปดูตอนแรกแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งคุณจำจะพาเราไปดูกัน เมื่อนำวัสดุ สาม ตัวนี้นะครับ มาตกแต่งนะครับทั้งภายนอกภายในไม่ว่าจะตกแต่งร่วมกันหรือใช้งานแยกกันเนี่ยมันจะสร้างความโดดเด่นให้กับงานออกแบบของเราอีกเยอะเลยพี่นัน
ถูกต้องทั้งสามคำเลยครับ ทั้งสามคำเนี่ยสามารถสื่อสารได้ถึงวัสดุของเราได้อย่างชัดเจนเลย
ครับตะกี้ โอ้มาจากไหนฮะเนี่ยแต่ว่าคุณจำจะพาผมไปดูอีกที่หนึ่ง
ยังเหลืออีกหนึ่งที่ครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมฮะ
ใช่แล้ว ไปเลยครับ
ไปฮะ โอ้ย
อ้าวอ้าวทำไมมาคนเดียวอ่ะ
เอ้าเฮ้ย ไปไปแล้วใช่ไหมฮะ
เออ
ไปทางไหนดีแล้วเนี่ยนี่อืม อืมโอ้โหนี่เป็นที่ที่สามแล้วฮะที่เราพามาดูกันในวันนี้ครับคุณจำเหนื่อยมากเลยฮะแต่คุณจำดูไม่เหนื่อยเลยนะ
ยังพอได้ครับ
เราว้ามากันนะฮะที่นี่เราจะพามาดูอะไรกันครับ
สำหรับที่นี่นะครับเราก็จะพามาดูข้างหลังนี้เลยครับ
อืมตรงนี้เลยฮะตรงระแนงตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ เป็นระแนงไม้นั่นเองครับ
ผมว่าวัสดุตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นไม้จริงที่ที่ค่อนข้างจะทำยากแน่ๆเลยเวลาทำมาเป็นระแนงอะไรแบบนี้
ครับ อืมคิดว่าเหมือนไม้จริงมากเลยใช่ไหมครับ
เหมือนมากๆเลยฮะ
แต่จริงๆเนี่ยตัวนี้เป็น SCG D'COR รุ่นลายนั่นเองครับ
อืม
เป็นเทรนด์การตกแต่งด้วยระแนงไม้ที่ไม่มีวันล้าสมัยเลย
แล้วมันวัสดุเนี่ยมันก็คืออย่าบอกว่าเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เหมือนกัน
เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เหมือนเดิมครับ
อ๋อเหมือนกับสองที่ที่เราไปดูมาตอนแรกนะครับแล้วอย่างผมเห็นอย่างนี้เนี่ยมีวัสดุอะไรมาให้ผมดู
ใช่ครับ อยากเห็นตัวจริงไหมครับ
อยากเห็นมากๆเลยฮะ
เดี๋ยวผมเสกมาให้ดูนะครับ
ไปไม่ต้องแล้วฮะผมเอามาแล้วฮะนี่
อ่ะ
<laughs> เป็น SCG D'COR รุ่นลาย
รุ่นลายนั่นเอง
อ๋อนี่ฮะ
สวยงามเลยทีเดียวครับ
นี่ครับดูใกล้ๆเลยครับ
คุณสมบัติของ SCG D'COR รุ่นลายตัวนี้นะครับ ก็เป็นไม้ตกแต่งอเนกประสงค์ครับ
อืม
ที่สามารถใช้ตกแต่งได้ทั้งภายนอกภายในทนทานทุกสภาพอากาศครับ
ครับ
การใช้ไม้ตัวนี้ครับ เป็นการเพิ่มเส้นสายให้กับบ้าน แล้วก็เป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านด้วยครับ
ในเรื่องของงานออกแบบเนาะบางทีเราอยากใช้ความเป็นระแนงเอามาสร้างสรรค์เป็นผลงานต่างๆ
ใช่แล้ว ครับ ใช่ครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวไม้ตัวนี้ครับยังสามารถทำสีได้หลากหลายด้วย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่สีไม้ธรรมชาติครับ อยากจะได้สีแนวสีขาวสีดำไปเลยก็สามารถทำได้ครับ
อ๋อบางทีแบบนักออกแบบก็อยากเหมือนสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้มันหลากหลายหน่อยแล้วให้มันโดดเด่นนะครับแล้ววิธีการติดตั้งนี่มันยากไหมฮะ
ใช่ครับ ก็สำหรับวิธีการติดตั้งไม้ตัวนี้ไม่ยากเลยครับ เวลาติดตั้งนะครับ เราก็ใช้คู่กับเหล็กฉากแล้วก็โครงเหล็ก แล้วก็ติดตั้งด้วยการยิงสกรูครับ
อืม อ๋อก็คือเป็นระบบแห้งปกตินั่นเองนะครับก็จะสามารถสร้างระแนงที่มาช่วยบดบังแล้วก็กรองแสงแดดได้
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ เป็นการเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับบ้านได้ด้วยครับ
อืมคุณจำครับผมได้คำเฉลยของตัว R ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้ของผมแล้วฮะพี่นันก็คือคำว่า real นั่นเองฮะที่แปลว่าความสมจริง
เอ่อ ถูกอีกแล้วครับ
น่านั่นไง
อาโชวันนี้เก่งไว้วันนี้
วันนี้มันง่ายมากๆเลยครับเพราะผมแบบเอาเฉลยซ่อนไว้ข้างหลัง
อ้าวอ้าว
<laughs> คำว่า real เนี่ยมันมาจากเป็นวัสดุทดแทนครับคุณจำครับตะกี้ตั้งแต่ที่เราไปดูมาสามที่เนาะ
ครับ
มันทดแทนได้ทั้งปูนนะครับเหล็กแล้วก็ไม้เรียกได้ว่าคุณสมบัติของเจ้าตัวไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายและก็ตอบโจทย์งานออกแบบจริงๆคุณจำ
ใช่ครับ วัสดุทดแทนเนี่ยครับตามที่ได้บอกไปก็คือสมจริงมากๆแล้วก็การใช้วัสดุทดแทนเนี่ยครับมีข้อดียังไง
อืม
เวลาเราใช้วัสดุจริงเนี่ยครับอาจจะต้องมีการบำรุงรักษาเป็นพิเศษ เช่น บางตัวเนี่ย
อืม
น้ำหนักอาจจะมาก หรือการใช้เหล็กเนี่ยครับภายนอกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสนิม
ครับ
การใช้ไม้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปลวกนะครับ
อืม
ปัญหาทุกอย่างเนี่ยจะหมดไปถ้าเราใช้วัสดุทดแทนนอกจากนี้นะครับการใช้วัสดุทดแทนเนี่ยเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
อืม โอ้โห
วัสดุที่เราพูดถึงเนี่ยครับก็คือตัวนี้ครับ
นี่อ่า
เอส SCG D'COR นั่นเองครับ
ครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณจั๊มจริงๆนะครับที่
ขอบคุณมากเลยครับ
พาไปดูนะครับถึงสามที่นะพี่นัน
ครับผม
เรียกได้ว่าเราได้ความรู้เกี่ยวกับงานออกแบบใหม่ๆมาเพียบเลยนะฮะก็คือในนี้มีวัสดุครบทุกตัวเนาะ
เออ เออมีมีครบครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็
เออ
จะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวติดตามกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอผมไปก่อน
เออ เออ เออผมขอฝาก Facebook Group ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าอยากติดตามข้อมูลสินค้าเกี่ยวกับ SCG D'COR หรือว่าข้อมูลการตกแต่งบ้านต่างๆนะครับ เข้าไปจอยได้ที่ Facebook สถาปนิกสเปซนะครับ
ครับผม